ว่าจะมาแท้นะเป็นแนวใด นะ อยู่ในลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ดนี่แหละข้อที่ยี่สิบขึ้นไปอันนี้นี่จะมาแท้ เด้อจะมาแท้นะเป็นแนวใด เมื่อท่านเห็นกองทัพทั้งหลายมาตั้งล้อม กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อนั้นจงรู้ว่าวิบัติ ของกรุงนั้น ใกล้เข้ามาแล้ว บางคนก็โอ้เห็นบ่ นาโต้นี่มาอ้อมล้อมมันนะโซเวียตนี่จะ ทำสงครามกับโซเวียตนี่ อันนี้แน่นอนแน่แน่แน่นอน โซเวียตนะบ่แม่นกรุงเยรูซาเล็ม เพราะ ว่าโซเวียตนะ เชื่อพระเยซูนี่ ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่า จักเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอเมริกานี่เชื่อพระเยซูนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้อง หลายที่สุด เด้อพี่น้องเด้อ ประเทศอเมริกาเชื่อพระเยซูนี่เพราะฉะนั้น ก็เท่าเท่ากับกรุงเยรูซาเล็มแหละเพราะว่าคนของพระเจ้า ถึงแม้นว่า บ่แม่นอิสราเอล แต่ว่าอเมริกานี่ เชื่อพระเจ้าหลายกว่าหมู่หมด ก็เท่ากับคนของพระเจ้าก็คือเท่ากับอิสราเอล เพราะฉะนั้นในเมื่อเมื่อใด หลายกองทัพหลายประเทศนะมายก ทีมจะมาตีอเมริกาผู้เดียวนี่นะ และกับอนากรุงอนา เยรูซาเล็มนี่นะ เมื่อนั่นนะใกล้เข้ามาแล้ว เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ อยู่โซเวียตพุ่นแล้วยุโรปนี่ส่วนหลายแหละแม่น เป็นสมาชิกของนาโตทั้งหมดเพราะฉะนั้นแหละเขาปกป้อง ประเทศของนาโต เพื่อว่าบ่อยากให้โซเวียตนี่ ลุกลาน ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบเอ็ดบัดนี้ เวลานั้นให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปยังภูเขาและผู้ที่อยู่ในกรุงให้ออกไป และผู้ที่อยู่บ้านนอกอย่าให้เข้ามาในกรุง เพิ่นให้คนอยู่แคว้นยูเดียน่ะนะให้ออกไป อยู่ตามภูเขา และ ผู้ที่ในอยู่ในเมืองก็คืออยู่ในกรุงนี่นะ ให้ออกไป ออกไปอยู่ภูเขาไปเลยอืม และผู้ที่อยู่บ้านนอกนี่ เพิ่นบ่ให้เข้าไปในเมืองเข้าไปในกรุง เพิ่นให้อยู่แต่บ้านนอกพุ่น ข้อที่ยี่สิบสอง เพราะว่าเวลานั้นเป็นวันแห่งแก้แค้น เพื่อจะให้สิ่งสารพัดที่เขียนไว้นั้นสำเร็จ ข้อที่ยี่สิบสาม แต่ในวันเหล่านั้นวิบัติแก่หญิงที่มีครรภ์หรือมีลูกอ่อนกินนมอยู่ เพราะว่าจะมีความทุกข์ร้อนใหญ่หลวงบนแผ่นดิน และจะทรงพิโรธแก่พลเมืองนี้ ข้อที่ยี่สิบสี่ เขาจะล้มลงด้วยคมดาบและต้องถูกกวาดเอาไปเป็นเชลยทั่วทุกประชาชาติ และคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มจนกว่าเวลากำหนดของคนต่างชาตินั้นจะครบถ้วน ข้อที่ยี่สิบห้าจะมีหมายสำคัญดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่ดวงดาวทั้งปวงและบนแผ่นดินก็จะมีความทุกข์ร้อนตามชาติต่างๆ ซึ่งมีความสมนสนเท่เพราะเสียงกึกก้องของทะเลและคลื่น จะมาแท้ๆนะอยู่ในอนาลุกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้านี่แหละพี่น้อง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวนะเปลี่ยนไป เปลี่ยนระบบ ดวงตะเวนนี่เป็นสีแดงบ่หรือว่าเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีเขียว <laughs> เปลี่ยนระบบ และก็เสียงน้ำอยู่ในทะเลนี่กึกก้องระบบที่เฮาอยู่ใกล้ทะเลนี่นะยังมิดสมอย น้ำอยู่ในทะเลเสียงคลื่นน้ำนะบ้านเฮาเนี่ยอยู่ไกลทะเลก็ได้ยินเสียงดังโป้งป้างโป้งป้างถ้าหากเวลานั้นนะมาถึงนะให้ระวัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยังบ่มีใดๆเปลี่ยนแปลงตาวินก็ยังเป็นคือเก่าอยู่พี่น้องอย่าสู่ตามเข้าไป อันนี้แหละ เพิ่นบอกว่าอย่าสู่ตามเข้าไป เพราะว่ามีอาจารย์นะสอนเท็จนี่เยอะแยะอยู่ในแผ่นดินโลกเฮานี่นะเฮาตามพระคัมภีร์นี่ดีกว่า ที่จะมาแท้ๆนี่นะ อยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบห้าเหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้เห็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่า ที่ดาเนียลศาสดาพยากรณ์ได้กล่าวถึงนั้น ตั้งอยู่สถานบริสุทธิ์ ผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านก็ให้ผู้นั้นเข้าใจเอาเถิด ในเมื่อข้าพเจ้าอานาอ่านพระคัมภีร์นี้แล้วแล้วข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่า ดาเนียลเนี่ยมันอยู่ในบทใด บัดนี้ข้าพเจ้าก็เลยอธิษฐาน อธิษฐาน เพื่ออยากจะให้พระเจ้านะ บอกว่าอยู่ในบทใดข้อใด ข้าพเจ้าอธิษฐานแล้วล่ะข้าพเจ้า ไปหาพระคัมภีร์ เป็นอันน่ะเซลโฟนนี่แหละ ข้าพเจ้าก็ กดขึ้นว่าดาเนียล ข้าพเจ้าตัดสินใจ กดเบิ่งบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ด อาณาอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดนี่เป็นพระคัมภีร์ที่พระเยซูบอกว่า ดาเนียล ผู้พยากรณ์ได้กล่าวอยู่ในพระคัมภีร์ ตรงเป๊ะเลย ดาเนียลบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ด และตั้งแต่เวลาที่ให้เลิกเครื่องเผาบูชาประจำวันเสียนั้น และให้ตั้งสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่าขึ้น จะเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วัน ข้าพเจ้าอ่านมาฮอด นี่นี่ มืดตึบ บัดนี้ข้าพเจ้าก็เลยอธิษฐาน อยากฮู้ว่าดาเนียลนี่เว้าเกี่ยวกับ หยังกันแน่ ข้าพเจ้าอธิษฐาน และจากนั้นข้าพเจ้าเข้าใจนะ แนวนี้ แต่ว่าหลายท่านนะเข้าใจไปคนละ อย่างแม้แต่อาจารย์อเมริกา ข้าพเจ้าไปไปไปถามกับแม่น เว้าไปคนละเรื่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันนี่ มีจักเดือน สี่สิบสาม เดือน แล้วเป็นจักปี สามปีกับ เจ็ดเดือน อยู่ในข้อที่สิบสอง ความสุขจะมีแก่ผู้คอยอยู่และ มาถึงได้ หนึ่งพันสามร้อย สามสิบห้า วันนั้น อันนี้นี่หมายความว่าจังได หมายความว่า พ่อมาถึง พันสามร้อยสามสิบห้า วัน บ่แม่นต่อจาก พันสองร้อยเก้าสิบ วันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแหละ พันสามร้อยสามสิบห้า วันลบออก พันสองร้อยเก้าสิบ วัน เหลือเท่าใด เหลือ สี่สิบห้า วัน เพราะเหตุนี้ความเข้าใจของข้าพเจ้านะ ดาเนียลเว้าเกี่ยวกับ การมาของพระเยซู มาสอนนี่นะ มาให้เลิกล่า บ่ให้เผาเครื่องบูชานี่นะ เด้อ อันนี้ความเข้าใจของข้าพเจ้า แต่ว่าหลายท่านนะเข้าใจบ่คือกัน ความเข้าใจของข้าพเจ้านะแนวนี้ เด้อ เว้าเกี่ยวกับพระเยซูมาสอนนี่นะ สามปีครึ่ง และก็จากนั้นก็ พระองค์ก็ได้นะ ถูกตึงอยู่ไม้กางเขน ตายสามวันและวันที่สามนะพระบิดาให้พระเยซูฟื้น แล้วพระเยซูฟื้นนะ พระเยซูอยู่กับสาวก และก็คนที่ตามไปนะสี่สิบวัน และก็จากนั้นพระองค์ก็ถูกรับขึ้นไปสวรรค์ พระองค์ได้สัญญากับอันนะผู้ที่ตามไปกับสาวกของเพิ่นนะให้รอ พวกท่านนะจะได้รับ ฤทธิ์เดช พระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาเหนือท่านอยู่ในอนากิจการบทที่หนึ่ง ข้อที่แปด เขาก็ล่อ การล่อของเขาน่ะ ปกติแหละสิบวันการล่อของสาวกของเพิ่นเพื่อจะได้อะนะ รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะอยู่ในกิจการบทที่ สองข้อที่หนึ่งถึงที่สี่ และเขาก็เห็นลมพายุ พันสะเทือนไปทั่วบ้านทั่วเฮือน และเขาก็เห็นเปลวไฟคือกันกับลิ้น กระจายไปทั่วทุกคนทุกคนนะว่าภาษาแปลกๆ อันนี้เป็นความเข้าใจของข้าพเจ้า เรื่องเล่าอันนี้นี่ แม่น การมาของพระเยซูและกะ วันสุดท้าย มันอยู่ในอาณาข้อที่สิบเอ็ดนั่นแหละ เป็นหยังข้าพเจ้าจึงว่า เป็นการมาของพระเยซู เฮามาเบิ่งอยู่ในข้อที่อาณาสิบ คนเป็นอันมากจะได้รับการชำระ แล้วจะขาวสะอาด และจะถูกทะลงแต่คนชั่วจะยังกระทำการชั่ว และไม่มีคนชั่วสักคนหนึ่งจะเข้าใจแต่บรรดาคนที่ฉลาดจะเข้าใจ อันนี้แหละพระเยซูมา มาและบัดนี้มาตายเพื่อบาปกรรมของมนุษย์ทั้งหมดอยู่ในโลกอันนี้นี่ ผู้ที่มารับเอาพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดนี่ ผู้นั่นนะชำระให้ขาวสะอาด อันนี้นะ ผู้ที่ว่าบ่มารับเอาพระเยซูเนี่ยก็คือชาวโลกนี่นะ เพราะฉะนั้นแหละคนที่ชั่วก็ยังกระทำชั่วอยู่คือเก่า อืม และคนที่ชั่วนี่จะบ่มีผู้ใดเข้าใจ เรื่องเล่าของอนาพระเยซูและก็เรื่องพระคำของพระเยซูนี่นะ และก็คนที่ฉลาดจะเข้าใจนี่นะ พระคำของพระเจ้านี่ แมนคนผู้ที่บังเกิด ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นอย่างที่ว่าคนฉลาดนะเข้าใจ เฮามาเบิ่งอยู่ในข้อที่เก้า ดานีเอลบทที่สิบสองข้อที่เก้านะนะ พระองค์ตรัสว่าดาเนียลเอ๋ยไปเถิด เพราะว่าถ้อยคำเหล่านั้นก็ถูกปิดไว้แล้วและถูกประทับตาจนถึงวาระสุดท้าย อันนี้แหละถ้าหากผู้ใดบังเกิดทั้งพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ผู้นั้นจะเข้าใจพระคำของพระเจ้า ก็เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะสอน อยู่ในโยฮันบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบหก อันนี้นะข้าพเจ้าจะไปอ่านนะ ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะสอนท่าน การมาของพระเยซูนี่นะ พระเยซูมานี่ ให้พวกเฮาเลิกถวายเครื่องบูชา บ่มีอีกแล้ว เรื่องถวายเครื่องบูชานะ ก็เพราะว่าเพิ่นเอาตัวของเพิ่นเองเนี่ยไปถวายครั้งเดียวบ่มีการถวายเลือดอีกแล้ว พระเยซูเอาเลือดของพระองค์นะถวายครั้งเดียว พระเยซูเข้าไปในโบสถ์อยู่ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดอันนาคอที่เท่าใดน่ะไปอ่านอยู่ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดนี่แหละ หลังจากเพิ่นเว้ากับต้นมะเดื่อแล้วก็พาสาวกของเพิ่นเองเข้าไปอ่ะนะกรุงเยรูซาเล็มกับมือนั่นแหละ พระเยซูน่ะขับขว่ำโต๊ะเขาแลกเงินนะ เพิ่นเว้าว่าพวกเจ้านะแทนที่โบสถ์นี่จะเฮ็ดเป็นที่อันนะนมัสการพระเจ้า พวกเจ้านี่เฮ็ดให้โบสถ์นี่เป็นถ้ำของโจร ข้อที่สิบสามแต่เจ้าจงไปจนวาระที่สุดเถิด และเจ้าจะได้หยุดพักสงบ และยืนขึ้นในส่วนที่กำหนดให้เจ้าเมื่อสิ้นสุดวันทั้งหลายนั้น อันนี้นี่หมายความว่าจังไดแหละ หมายความว่าเพิ่นให้ดาเนียลนะเชื่อจนถึงมื้อตาย ถ้าหากถึงวันนั้นนะเพิ่นให้ลุกขึ้นมารับเอารางวัลของดาเนียล และวันจะมาแท้ๆนะเป็นแนวใดแหละ วันจะมาแท้ๆนะอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดนี่นะ ดานีเอลบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ดนี่นะ และตั้งแต่เวลาที่ให้เลิกเครื่องเผาบูชาประจำวันเสียนั้น และให้ตั้งสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่าขึ้น จะเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วัน หมายความว่าอย่างไรล่ะ เพราะว่าให้เลิกเผาเครื่องบูชาแล้วนะ ในวันนั้นนะ คนเฮาอยู่ในโลกอันนี้นะ เฮ็ดสิ่งที่ว่าน่าสะอิดสะเอียน การที่กระทำน่าสะอิดสะเอียนนี่ หมายความว่าอย่างไรล่ะ หมายความว่าเฮาเป็นมนุษย์นี่นะ เฮากระทำกันคือกันกับสัตว์ กระทำแบบใด ก็คือว่าผัวเมียนี่นะ เวลาเฮาไปยามหมู่ยามคู่นี่นะ เฮาเอาเมียเฮาเนี่ยให้หมู่นอนนำ แล้วเฮาก็นอนนำเมียหมู่ เหมือนสัตว์เหมือนสิ่งเนี่ยแหละกากระทำไปอะนะ ทั่วตามท้องถนนหนทางเนี่ยแหละ แล้ววันนั้นน่ะจะบ่มีผู้ใดอะนะไปเข้าโบสถ์เฮ็ดให้โบสถ์เนี่ยรกร้างว่างเปล่าบ่มีการเชื่อพระเจ้าอีกแล้ว และวันนั้นน่ะจะมาถึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่คนเข้าโบสถ์นี่ยังเต็มอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ถึงวันนั้น ยังบ่ทันได้ถึงวันที่ว่ารกร้าง เรื่องเล่าของอนาดานีเอลที่กล่าวอยู่ในพระคัมภีร์อะนะ ดานีเอลบทที่สิบสองข้อที่ หนึ่งถึงสิบสามเนี่ยนะ ข้าพเจ้าก็บ่ได้ฟันธง นะ แค่ความเข้าใจของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนะข้าพเจ้าได้คำตอบแนวนี้ ถ้าหากท่าน เข้าใจไปอย่างอื่นก็แล้วแต่ท่านเนาะเพราะว่าเรื่อง พระคำของพระเจ้าได้เป็นพระคำอันลึกลับบ่มีผู้ใดจะว่า จะ ไปตรงเปี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีดอกพี่น้องเพราะฉะนั้นแหละ เฮามาศึกษา นำกันอยู่ในพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้าเป็นพระคำอันลึกลับ ขอให้พระองค์เปิดจิตใจพี่น้อง ผู้ที่เชื่อแล้วนี่นะ ก็ขอให้พระคำของพระเจ้านี่ไปเกิดผลอยู่ในจิตใจของพี่น้อง ขอให้พี่น้องบังเกิดทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้นี่ เฮาบ่ฮู้ ว่าจะมีหยังจะเกิดขึ้น จากสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิด หรือบ่เกิดในเฮาบ่ฮู้เพราะฉะนั้นแหละ อยากให้พี่น้องผู้ที่บ่ทันได้รับเอาพระเยซูนี่มารับเอาพระเยซูนี่เป็นผู้ช่วยให้รอด เฮาจะได้ความรอดพี่น้อง ในชาติเดี๋ยวนี้และก็เวลาเฮาตายไป เฮาก็จะได้ไปหาพระเยซู ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า ขอมาในนามพระเยซูคริสต์เอเมน